เชฟวอร์มก็มีภรรยานะครับแต่ว่าไม่ยอมออกกล้องเพราะว่าบอกว่าพูดไทยไม่ชัดนะฮะเพราะเพราะว่าเป็นคนฮ่องกงนะครับภรรยาของเชฟวอร์มเนี่ย ทำ pastry ทำขนมหวานเพราะฉะนั้นคุณแป๊กต้องเล่าแล้วว่าคืออะไรมั่ง
อันนี้คือทีรามิสุนะคะ แล้วก็ อันกลางน่าจะเป็น
Strawberry shortcake
เอ่อสตรอเบอรี่ shortcake
Shortcake มันแปลว่ามันต่างกับ long cake ยังไงอ่ะ
สั้นๆนะ
อ๋อ shortcake มันสั้น long cake มันยาวโอเค
แล้วก็อันสุดท้ายเป็นช็อกโกแลตลาวา
ช็อกโกแลตลาวานะครับท่านผู้ชมครับสามขนมวันนี้นะครับก็สำหรับคนที่ชอบของหวานเนี่ยรับประทานได้เลยทีรามิสุเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตำนานนะครับว่าเกิดขึ้นเนี่ยที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับในอดีตเนี่ยนะครับก็จะมีพวกเสนาบดีขุนน้ำขุนนางรับราชการกับพระเจ้าหลุยในพระราชวังแวร์ซายทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็ถึงเวลากลางวันก็จะต้องแอบมีอีหนูก็จะแอบไปหาอีหนูทั้งหลายนี่แหละนะครับก็ต้องหลังข้าวเที่ยงมาก็มาแวบออกมาไม่ให้ภรรยาจับได้เพราะต้องกลับบ้านตามเวลา พอเสร็จกิจทั้งหลายก็หมดเรี่ยวหมดแรงที่จะกลับไปทำงาน คุณแม่ของอีหนูทั้งหลายก็เลยลุกขึ้นทำเค้กทีรามิสุแล้วก็กระหน่ำเหล้าลงไปแบบไม่อั้นเลยนะครับเสนาบดีทั้งหลายก็เสิร์ฟก่อนกลับ ทานเสร็จก็รู้สึกเออสดชื่นเพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์แล้วก็ลุกขึ้นกลับไปทำงานไม่ใหม่ได้นะครับแล้วก็กลับบ้านโดยที่คุณแม่บ้านไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำนานของทีรามิสุนะครับก็จะชิมให้ท่านผู้ชมชมนะครับเพราะว่าคงไม่สามารถทานจนจบทั้งหมดได้เต็มที่เลยนะครับก็เริ่มต้นก็จะมีนี่แหละนะครับซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับเป็นครีมซุปนะครับนี่ ก่อนเข้าปากควรจะดมซะหน่อยเพราะว่าเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยเป็นเห็ดที่แพงมากนะครับแล้วก็เป็นเห็ดที่ปลูกไม่ได้ นะยังต้องขึ้นเองตามธรรมชาติและคนเองก็หาไม่ได้ต้องใช้หมูจะเป็นตัวดมกลิ่นจมูกหมูนี่จมูกดีมากนะครับดมกลิ่นไปเรื่อยๆแล้วก็พอเจอโคนต้นไม้เนี่ยนะครับที่มีเห็ดทรัฟเฟิลขึ้นอยู่ใต้ดินเขาก็จะเอามือเอาเท้าของเขาเนี่ยค่อยๆคุ้ยคนที่ เอาหมูไปนำเนี่ยก็จะมีสุนัขไปด้วยสุนัขก็จะเริ่มเห่าว้าวเจ้าของที่ไปด้วยกันก็จะไปไล่หมูออกให้สุนัขไล่หมูแล้วจากนั้นคนก็ขุดแล้วก็เอาเห็ดทรัฟเฟิลมานะครับเห็ดทรัฟเฟิลก็ เราเคยเห็นที่เอ็มโพเรียมเนี่ยนะ ดอกหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านหมดเลยอะทำไมมันแพงมหาศาลอย่างนั้นก็ไม่รู้
เล็กๆก็มีครับ
อย่างเล็กก็มีก็ไม่ถูกใช่ไหม
ไม่ถูก
เออ
ลูกละห้าร้อยกว่าบาท
ลูกละห้าร้อยกว่าบาทนิดเดียว นิดหนึ่งขนาดเห็ดชัมปิยองได้ไหม
เล็กกว่าครับ
เล็กกว่าชัมปิยองอีกนะครับมาชิมก่อน อืม
เข้มข้น
เข้มข้นอย่างคุณแป๊กว่านะ แล้วก็เนื้อซุปไม่ได้ใสอ่ะมันเป็นครีมแล้วก็มีเนื้อมันมี body ก็ถือว่าอร่อยละนะครับอันนี้นะครับมาจานที่สอง จริงๆแล้วมันต้อง กินกับไวน์ที่จะกิน rocket นิดนึงโอ้โหเป็นโรคแก่แล้วก็กินผักสดกลางคืนไม่ได้ไม่ย่อยอีกนอนไม่หลับนะฮะจริงๆเป็ดเนี่ยจะเอานิดเดียวจะแบ่ง กัน อ่ะ แล้วก็ สลัดก็จะมาประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีเป็ดลมควันอกเป็ดลมควันซึ่งเอ่อเมื่อกี้เราคุยกันก็บอกว่าเอ่อเชฟวอร์มเนี่ยนะครับทำอกเป็ดลมควันเองนะครับลมควันเอง smoke เอง อืมเรารู้สึก ได้กลิ่นของ เป็ดอกเป็ดเนี่ยนุ่มอบอวลอยู่ในปากอันนี้ smoke อร่อยมากเลยนะ ทำมานานยัง smoke นานไหมหลายวันไหม
ไม่ครับอ๋อหมักเป็ดหลายวันครับแต่ smoke แค่สี่ชั่วโมง
หมักเป็ดหลายวันแล้วค่อย smoke แค่
สี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมงเราทานอกเป็ดลมควันหลายที่นะครับอกเป็ดลมควันมันแห้ง อันนี้ไม่แห้งนะ เนื้อมันมันมันกำลังดีเลยอะเนื้อมันนุ่มสดข้างในนะครับอันนี้ชนะเลิศนะอกเป็ดลมควันอันนี้ให้ชนะเลิศจริงๆนะฮะต่อไปเราก็จะมากิน Angel Hair เป็นพาสต้านะครับหลายสิบปีก่อนนี่ไปรัสเซีย แล้วมันก็เป็นเมืองแห่งคาเวียร์ แล้วก็ไม่รู้หรอกว่ากฎหมายเขาเนี่ย ห้ามคาเวียร์ดำออกออกนอกประเทศเกินกี่ร้อยกรัมก็ไม่รู้กี่กระปุกก็ไม่รู้ ครั้งนั้นนะซื้อมาเยอะมากเลยเป็นแบบสิบสิบกระปุก <laughs> มันถูกมากเลยก่อนที่ ก่อนจะเปลี่ยนแปลงการปกครองอะสมัยกอบาชอฟ ฮะสมัยกอบาชอฟปรากฏว่า มาโดนจับอยู่ที่ สนามบินตอนจะออกเพราะเพราะเอ็กซเรย์กระเป๋า
และเห็นกับ
แล้วมีแต่กระปุกคาเวียร์เต็มกระเป๋ามันก็เรียกตัวมันก็บอกอยู่ไม่รู้เหรอบอกปล่อยฉันเถอะฉันไม่ได้เอาไปขายฉันเอาไปกินจริงๆมันก็เลยปล่อยมาให้ ก็เลยกลับมาอู้เรียกเพื่อนมาฉลองกันซะสุดใจ นะครับนั่นนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะรับประทานนะครับเอ่อ Angel Hair ก็ เป็นสปาเกตตี้ Angel Hair นะครับแอบกินเส้นดูก่อน อืมเส้นดีมากเลยเพราะว่า มันไม่เละฮะไม่ใช่สุกจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับ al dente นิดนิดนิดนะอันนี้เก่งมากนะครับเพราะว่าทานหลายที่แล้วบางทีก็ เอ่อนานไปนิดเดียวนะครับมันสุกไปเลย
Angel hair มันเละ
มันเละง่าย
มันสุกมันเละง่าย
สุกแล้วเละเลย นี่ผมครับไก่ยัดไส้อันนี้อ่ะแบ็คแล้วก็ ซอสของเขานะเกรวี่เขาก็เป็นเห็ดป่า wild mushroom นะครับ
อันนี้เป็นดอกกระหล่ำบดครับใส่ horseradish
อ๋อ
อ๋อเหรอ เอออันนี้ต้องลองเลยที่เห็นครีมขาวๆนี่คือดอกกระหล่ำบดนะฮะดอกกระหล่ำบดเนี่ยจริงๆแล้วชอบกินมากเลยนะดอกกระหล่ำอบซอสขาวธรรมดาเนี่ยฮะก็ปกติคุณแม่จะทำก็คือเอากระหล่ำทั้งดอกเนี่ยแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ไปนึ่ง นึ่งสุกเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำซอสขาวแล้วก็ราดแล้วก็เอาส้อมแทงให้มันซึมลงไป ใน ทั้งดอกใหญ่ๆเงี้ยฮะแล้วก็ แล้วค่อยใช้พาร์เมซานโรยแล้วก็ไปอบ อบหน้าก็ออกมาหอมเหลืองทองทั้งดอกเลยนะฮะอันนั้นแล้วก็ อันนั้นจะเป็นอาหารประจำบ้านเลยแม่ชอบทานดอกกระหล่ำ ฮะ อันนี้ก็เป็นอกไก่นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีพวกเออเขาเรียกอะไรอะ dry potato ขอดู อ๋ออันนี้มันนุ่มเละๆเนาะ อืม เออดอกกระหล่ำมันอร่อยนะได้รสอีกรสหนึ่งเลย วันนี้เครื่องเคียงเนี่ย มีมันฝรั่งบดมีฟักทองบดแล้วก็มีดอกกระหล่ำบดนี่เชฟวอมก็ตั้งใจมากเลยนะครับที่เราจะให้เครื่องเคียงเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ยแตกต่างกันหมด
เมื่อกี้บอกว่ากะหล่ำบดใส่อะไรนะจ๊ะ
Horseradish ครับ
อ๋อ มันมี horseradish ด้วยอืม
แต่ฮอตราดิใช่ฮะ
คล้ายๆวาซาบิครับ
อันนี้เราคิดเองหรือเราเรียนน่ะ
คิดเองครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดเองแล้วก็ผสมไปเรื่อยๆทดลองมีภรรยาเป็นตัวทดตัว test อย่างเงี้ยเหรอ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ test
ทำเองกินเองฮะส่วนใหญ่
เลิศท่านผู้ชมครับมีเหลืออีกสองอย่างนะครับก็คือ beef Wellington กับ Rack of Lamb ก็คือซี่โครงแกะนะครับเราไม่ต้องกินแล้วล่ะเราจะต้องชื่นชมดูเอาแล้วก็ของหวานก็ไม่ต้องชิมเลยเพราะว่าน่าจะอร่อยแน่นอนเพราะว่า ดูจากโงเ่เฮงของอาหารนะฮะก็คิดว่าน่าจะต้องชนะเลิศ